ครับ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะ นะครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ เห็นน้ำตกลงมาส่วนตรงนี้ก็คือดอน นะครับ กระดอนก็คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำโขง นะครับ พอหันไปฝั่งนู้นนี่คือแม่น้ำโขงอีกด้านหนึ่ง ข้างหน้านี่คือแม่น้ำโขงนี่คือแม่น้ำโขงทั้งหมดเลยนะครับ โอ้น่าตื่นตาตื่นใจมาก ตอนแรกว่าจะไม่มาละไหนๆก็ เอาซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาไม่ถึง ถ้าตกลงไปก็ ไม่รู้เหมือนกัน กล้องอาจจะกันน้ำนะครับ แต่ว่าตัวคนไม่รู้เหมือนกัน คงจะไปเก็บที่ กัมพูชา นะครับ ยืนนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ค่อนข้างจะ หินแหลมคมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือหลี หลีหรือ หลีนะครับ น่าจะเป็นน่าจะออกเสียงถูกนะครับ ก็คือที่ดักปลา นะครับชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย ผมข้ามมาเมื่อกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ไม้กลิ้งกลอกๆอยู่ ก็เอาละมาละไหนๆก็ต้องมาให้ถึงนะครับ ค่อยๆไป ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ ต้องเห็นด้วยตาตัวเองจริง